ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแววนะคะ เด็กๆ คะ เรายังอยู่ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูนะคะ มีเกมการศึกษานะคะ มาให้เด็กๆได้ ลองเล่นกันด้วยนะคะ แล้วก็มาให้เด็กๆได้ลองตอบกันด้วยนะคะ เด็กๆ คะ ไปดูเกมการศึกษากันเลย
ค่ะเด็กๆคะนี่นะคะคือเกมการศึกษา ค่ะมีชื่อว่าเกมจับคู่ภาพกับสีนะคะ ในหน่วยของอาหารดีมีประโยชน์นะคะเด็กๆเด็กๆคะนี่นะคะคือเกม จับคู่ภาพกับสีนะคะที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะจะสาธิตให้เด็กๆดูก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาช่วยคุณครูนะคะตอบ ในการเล่นเกมการศึกษาเกมจับคู่ภาพกับสีนะคะ คุณครูนะคะจะบอกวิธีการเล่นเกมให้เด็กฟังก่อนนะคะ1นะคะให้เด็กดูนะคะในรูปภาพนะคะจะมีสัญลักษณ์คือฟักทองข้าวโพดมะม่วงสตรอเบอรี่ไข่ดาวแล้วก็ผักนะคะผักคะน้านะคะเด็กๆคะต่อไปนะคะ2นะคะ ให้เด็กนะคะสังเกตสีนะคะสีส้มค่ะสีส้มนี่นะคะเกมจับคู่ภาพกับสีส้มนะคะสีส้มข้าวโพดนะคะเป็นสีเหลืองนี่นะคะมะม่วงนะคะสีม่วงมะม่วงค่ะสตรอเบอรี่นะคะสีแดง ค่ะไข่ดาวนะคะสีขาว ค่ะผักคะน้านะคะสีเขียวนะคะค่ะ ให้เด็กๆดูสีก่อนนะคะก่อนที่จะนำสีมาจับคู่กันกับสัญลักษณ์ภาพต่างๆตรงนี้นะคะ3นะคะเมื่อเด็กๆดูสัญลักษณ์แล้วรู้ว่าสัญลักษณ์เป็นภาพอะไรแล้วก็มีสีอะไรให้เด็กๆนะคะนำสีที่เหมือนกันนะคะอย่างคุณครูยกตัวอย่างนะคะเช่นฟักทองนะคะฟักทองสีส้มนะคะค่ะ นำมาจับคู่แบบนี้นะคะสีส้มฟักทองนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาช่วยคุณครูเล่นเกมการศึกษากันหน่อยนะคะเด็กๆเด็กๆคะมาช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะค่ะเด็กๆคะสัญลักษณ์นะคะคือภาพฟักทองนะคะฟักทองสีอะไรคะ จับคู่ภาพกับสีแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสีส้มฟักทองนะคะต่อไปนะคะ ภาพที่2นะคะสัญลักษณ์คือข้าวโพดนะคะข้าวโพดสีอะไรคะเด็กๆสีเหลืองนะคะไหนสีเหลืองอยู่ไหน อยู่นี่นะคะค่ะนำมาจับคู่ภาพกับสีเลย แล้วก็เสียบลงไปนะคะค่ะต่อไปหมุน ต่อไปมะม่วงนะคะเด็กๆมะม่วงสีม่วงนะคะ ค่ะเด็กคะสีม่วงอยู่ไหนคะ อยู่นี่นะคะนำมาจับคู่ภาพกับสีได้เลยค่ะ เราก็เสียบไปด้านหลังนะคะ หมุนนะคะ ต่อไปนะคะสัญลักษณ์คือสตรอเบอรี่ภาพที่4นะคะสตรอเบอรี่สีอะไรคะ สีแดงนะคะสตรอเบอรี่สีแดงนะคะหาสีแดงค่ะอยู่ไหนคะ อยู่นี่นะคะค่ะ นำมาจับคู่ภาพกับสีได้เลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะไข่ดาวค่ะไข่ดาวสีอะไรคะเด็กๆสีขาวนะคะค่ะสีขาวอยู่ไหนคะเหลือ2อันอันนี้สีอะไรคะสีเขียวอ่อนอันนี้สีขาวนะคะค่ะนำมาจับคู่ภาพกับสีเลย ค่ะต่อไปนะคะ เหลือสัญลักษณ์ภาพสุดท้ายแล้วภาพที่6นะคะนั่นก็คือสีเขียวนะคะผักคะน้า ค่ะสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะนำมาจับคู่ภาพกับสีได้เลยค่ะ เด็กคะเกมการศึกษาเกมจับคู่ภาพกับสีนะคะในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะเด็กๆคะเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่ง ครั้งนะคะ ค่ะฟักทองสีส้มนะคะเก่งมากค่ะต่อไปข้าวโพดสีเหลืองค่ะเก่งมากนะคะมะม่วงสีม่วงนะคะค่ะต่อไปนะคะสตรอเบอรี่ สีแดงนะคะค่ะต่อไปนะคะไข่ดาวสีขาวนะคะค่ะต่อไปนะคะผักคะน้าหรือผักต่างๆนะคะสีเขียวนะคะนี่นะคะ ค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะเด็กๆคะหลังจากที่เราได้เล่นเกมการศึกษาไปแล้วนะคะเด็กๆได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ1เด็กๆได้สังเกต ลักษณะรูปร่างของสัญลักษณ์ที่เป็นในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะเด็กๆได้รู้จัก ว่า ภาพสัญลักษณ์แต่ละต่างๆควรคู่กับสีภาพตรงไหนนะคะเก่งมากค่ะต่อไปนะคะ2ค่ะ เด็กๆได้ สังเกตการ จำแนกนะคะว่า จำแนกของภาพและก็สีนะคะ3นะคะเด็กๆได้เกิดการความคิดรวบยอดนะคะการนับนะคะว่าสีมีทั้งหมดกี่สีนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ของภาพมีทั้งหมด กี่รูปภาพนะคะสีมีทั้งหมดกี่สีคะเด็กๆกี่สีเอ่ยมานับพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะสีมีทั้งหมด6สีนะคะแล้วสัญลักษณ์ของภาพล่ะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะมี6รูปภาพนะคะค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะเด็กๆคะอย่าลืมนะคะส่งผลงานให้คุณครูจ๋าดูด้วยนะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้แล้วไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย